วางไม่โดนหรอกเว้ย โอ้ย เหมือนมีอะไรเฉี่ยวหัวไปนิดนึง น่ากลัวเฮ้ยเจอพอดีเลยปั่นไฟปั่นไฟปั่นไฟ แม่เป๊ะ300บวก อุ้ย ตกใจ มาอีกแล้ว มาผสมลง มันหนีว่ะ เสร็จไปหนึ่งเสร็จไปหนึ่งไปแล้วช่วยเพื่อนไหม หมอบหมอบไปหมอบไป หนีคนละทาง ผีอะไรวะเนี่ย โอ้โห ตายแล้ว อุ้ยตายเถอะ โอ้ยตายอ่ะ มันจะเตือนติดชีวิตเลยเหรอเนี่ย โอ้โห อย่าหลุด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  ห้อยแล้วไม่ทัน มาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว เอ้า กดดิ รักษาตัวเองเลยแหละแม่งไม่ช่วยสักที เพื่อนโดนอีกแล้วเพื่อนโดนอีกแล้ว แล้วมันยืนทำไมเนี่ย ช็อตไปอันหนึ่ง โอ้โห รักษาให้เพื่อนรักษาให้เพื่อน แม่หลังข่าวนะน้องสาว อยู่ข้างหน้าเลย ไหนวะ โอ้โห หลบไม่เก่งเลย และคงต้องลาในตอนนี้ อย่า อุ้ย มือหลุดจากคีย์บอร์ด เพื่อน จะตายแล้วเพื่อน เพื่อน เพื่อนเพื่อน เพื่อนผมอยากรอด เพื่อนก็โดน เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย ขอบใจมาก เพื่อนอยู่ไหนวะเนี่ยจะให้รักษาให้ซะหน่อย อีกฝั่งหนึ่งอยู่ไหนวะประตู นี่ไง ช่วยกันก่อน ไปกันดีกว่า ผมขอขยับสายแป๊บ มันจะเมื่อกี้มันมาทำไม เฮ้ย ถ้ามันเปิดมาวะ ให้มันออกมาก่อนแล้วกันนะ โอ้ตกใจ มันเดินสวนมาได้ไงวะ ซ่อมต่อ มาแล้วเพื่อนโดนไล่ล่า เอาไฟฉายส่องหน้าไปทีนึง แต่เรา อุ้ยมันคว้าขวาน แต่เรายังซ่อมเครื่องอยู่ โอ้ยทำระเบิดทำไมแล้ว อ้าวจะไปว่าเขาเมื่อกี้ เพื่อนตายเลยเหรอ อ้าวกำลังจะไปช่วยเลยตายซะแล้ว มาอีกแล้ว ซ้ายหรือขวามันขว้างขวานไปแล้ว ไม่โดนไม่โดนหน้ามัน พี่กู้ผมโดนเขาให้ กดไลค์ให้ด้วยแล้วพี่เขาครับเอาลืมกด จะมีผู้ใดมาช่วยไหมเนาะ ขอบคุณครับกดหัวใจให้รัวๆ ช่วยผมด้วย วางไม่โดนหรอกเว้ย โอ้ย เหมือนมีอะไรเฉี่ยวหัวไปนิดนึง แล้วผมคงต้องลาเธอตอนนี้ จะดิ้นให้ถึงที่สุด แล้วผมก็โดนห้อยอีกรอบนึง อย่า อย่า มาช่วยแล้วไม่สาวแดง หิวหน่อยหิวหน่อย มันเห็น เอาอีกแล้ว แล้วผมคงต้องไปอีกแล้วครับ นี่ไงแก เฮ้ย skill การหลบก็เท่ว่ะ ดูเดือดนะดูเดือดนะ ขว้างมาอีกแล้ว เพื่อนก็จะตายแล้ว โอ้มันคุมเลยอะ ฆาตกรยืนคุม เพื่อนตาย หาหลุม โอ้ย เฉียวหัว ลงหลุมไปแล้ว เพื่อนจะนะ เพื่อนรอดคนหนึ่ง